ค่ะ
จินตนาสโลแลนด์ค่ะ
จินตนาสิโลแลนค่ะ
สโลแลนด์ค่ะ
สโลแลนค่ะ คุณแม่ติดปัญหาที่จะมาถามวันนี้ก็คือ มีคนยืมเงินไปแล้วไม่คืน เกิดจากอะไรค่ะ
ท่านเทวดา
แล้วก็มีเมื่อเช้าลืม
ปัญหาคือถูก
อ๋อ
ถูกคน
อ่ากุมารเช่าค่ะ คือนานมาก
โกงไปละกันเพราะยืมแล้วไม่คืนน่ะ
หลวงพ่อคะมีเพิ่มค่ะ ก็คือมีกุมารค่ะ หนึ่งองค์
แล้วก็มีแม่นางม้า
มีแม่นางไม้ค่ะ สุขภาพก็คือมีปวดเข่าเป็นบางครั้ง เคยรับขันมาหนึ่งขันค่ะ
แม่นางไม้ และแท้งกับอะไรไม่มีเลยใช่ไหม
เด็กไม่มีไม่มี
ไม่มีค่ะ
ท่านเทวดามีกุมารหนึ่ง องค์และมีแม่นางไม้ มีดวงวิญญาณสองดวงนี้ยังอยู่หรือเปล่า
กุมารยังมีท่านเอ๋ย นั้นถามเลยนั่นแหละหนอ แม่นางไม้อะไรกันเล่าพอ
อ๋อแม่มาลาค่ะ ท่านมาอยู่ด้วย ท่านขอมาอยู่
ชื่อแม่นางไม้มาลาค่ะ
แม่ แม่มาลา
มาอยู่ด้วยค่ะ
รับมาจากไหน
มาจากเชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่ลำปางอะไรประมาณเนี้ยทางเหนือ
รับ รับมาจากทางเหนือค่ะ เชียงใหม่ลำปางค่ะ
เชียงใหม่รับมากี่ปีแล้ว
โอ้นานมากอะค่ะ เป็นยี่สิบปีได้
ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อยู่ด้วยแล้วดีหรือเปล่าเล่า
ก็
ได้ช่วยอะไร
ก็ก็น่าจะดีนะ แต่แบบไม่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 เฉพาะสัมผัสไม่ได้
ไม่หรูหราเฉยๆ
สัมผัสไม่ได้ค่ะ ไม่ได้สัมผัสถึง
อ่า อ่า
อ่า แม่นางไม้ยังมีอิทธิพลอยู่หรือเปล่า
ถึงถามเขาแหละท่าน ตัวข้านั้นไม่เห็นอะไรหนา ถึงถามเขานั่นแหละครา
อ่านั่น
นั่นแหละหนาว่าดีหรืออะไร
เฉยๆใช่ไหม
ค่ะเฉยๆค่ะ
ไม่มีผลบวกผลลบเป็นไม้เปล่าๆหรือเปล่าแกะสวยงาม
ก็ไม่เห็นอะไรนะท่านเอ๋ย
อ่างั้นก็ตัดออก
ไม่มีอะไรเลยนั่นแหละหนอ
อ่า
งั้นตัดออกไปกุมารทองมีอยู่แล้วหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ่าแล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่าที่ทำให้ปวดแข้งปวดขาถูกโกงเงินไป
รับขันอะไร
จำไม่ได้ศาลพระภูมิหรืออะไรก็ไม่ไม่ทราบเออเออ
ถูกโกงเงินไปหรือท่าน
ใช่
มากมายกระไรนั้นหรือกระไรหนอ
ก็ก็เป็นหลักล้านค่ะ
หลักล้านค่ะ
หลัก
โกงเรื่องอะไรกันเล่าพอ
ก็คือแบบช่วยเพื่อนลงทุนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ช่วยเพื่อนลงทุนลงทุนลงทุนทำเรื่องอะไร
ทำอะไรกันเล่าแลลงทุน
เพื่อนไปยืมไป
ทำทำพวกฟาร์มพวกอะไรเงี้ยพวกเลี้ยงไส้เดือนพวกอะไรเงี้ย
เขายืมเงินไปลงทุนฟาร์มเหรอ
ลงลงทุนฟาร์มไส้เดือน
ลงทุนทำเลี้ยง เลี้ยงไส้เดือนนะคะแล้วก็
อ๋อไปเพาะไส้เดือนขาย
อ่าแล้ว
ก็กรรมแหละท่านเอ๋ย ไม่ลุ่งเลยหรอกหนา
ไส้เดือนไปให้
นั่นแหละจึงเจ็บปวดค่ะนี่แหละหนอทำเช่นนั้นแหละ
กิน
เป็นเวรกรรมถูกชอนชัยไส้เดือนทรมานเขาเอาไปฆ่าใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ทราบค่ะบางบางบางเจ้าเขาก็เอาไปเลี้ยงบางเจ้าเขาก็เอาไป ตกเบ็ดอะไรประมาณ
อาเป็นว่าไปยุ่งเกี่ยวกับสัตว์ละกัน
ค่ะ
และในที่สุดก็
ยังไม่ได้คืน
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่เปล่า
ตอนนี้คนนั้นยังทำอยู่แต่ว่าไม่ได้ทำเงินคือขายไม่ออกอะไรประมาณนี้ก็ทำปุ๋ยค่ะผลิตปุ๋ยด้วย
ขายไม่ออก
ค่ะ
ก็เลี้ยงไส้เดือนไว้ทำปุ๋ยใช่ไหม
ค่ะไว้ทำปุ๋ย
ไม่ใช่เลี้ยงไว้กินเลี้ยงไว้ขายไว้นะ
ไม่ <laughs> ไม่ค่ะทำปุ๋ยทำน้ำ
ท่านเทวดาเพาะไส้เดือนไว้ให้มัน ทำดินให้มันโปร่งให้มันโล่ง
ใครบอกท่านเล่า ก็ไปฆ่าอยู่ดีนั่นแหละนะเอาเป็ดให้ปลากินอีกค่ะก็ฆ่าอีกนะนั่นแหละ
อ่าก็ต้องเป็นอาหารของปลาของสัตว์อยู่ดีใช่ไหม
อ่า
เลี้ยงชีวิตหนึ่งแล้วก็ไปให้อีกชีวิตหนึ่งกินก็บาปอยู่ดี อ้าวเพราะฉะนั้น เรื่องไส้เดือนก็ยังเป็นปัญหาอยู่
มีทางไหนที่แก้ไหม
กุมารก็ยังมีปัญหาอยู่ แล้วจะขอ
แต่กรรมที่โดนโกงนี่นั่นหนาเป็นกรรมเก่านั่นแหละครับตัวเจ้าหนาก็โกงเขาไว้เลย
อ้าว
แล้วจะทำวิธีไหนที่จะได้คืนบ้างไหม
มีวิธีไหนที่จะได้คืน
คงยากแหละท่านเอ๋ยเมื่อคาดก่อนเลยนะตัวเจ้าก็ไม่คืนเขาแหละคราชาตินี้หนาจึงมาทวงนั่นแหละ
ชาตินี้ทวงก็ไม่เจอไม่ได้เห็นไม่ได้
คือเจอตัวแต่ว่า
ไม่จ่าย
ก็ไม่จ่าย
เพราะชาติก่อนที่ทำเขาไว้ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยบอกมนุษย์เลยนะหากใครเป็นหนี้แสนใครคราไม่ได้คืนหนาหอยดูไว้ตัวเราแล้วเคยทำเขาไว้เอ่ยเคยเอาของเขาไปนั่นแหละนะชาตินี้จึงโดนโกงกลับคืนนั่นแหละคราอย่าไปว่าเขาเลยเพราะตัวเราทำไว้เอ่ย
สรุปแล้วให้ตัดใจใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ไม่มีวิธีแก้เลย
ไม่มี
ใครคิดว่าชาติที่แล้วฉันเอาเธอมาไว้เยอะกว่านี้อีก เข้าใจเปล่าชาตินี้โดนไปกี่ล้าน
ร้านหนึ่งร้านร้านแก่ๆร้านแก่ๆ
ล้านหนึ่ง ให้สมมุติเพื่อให้จิตใจมันร่มเย็นชาติที่แล้วฉันเอาเข้ามาสิบล้านแล้วกัน
ค่ะ
สรุปแล้วฉันยังกำไรอยู่ <laughs> นึกภาพออกเปล่ามันทำอะไรไม่ได้นี่หว่าใช่ไหมคิดไปก็กุ้มใจ
อ่า
แต่ก็คือแน่ๆคือไปโกงเข้ามาก่อนใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยชาตินี้เลยยุติเถิดหนาหากไปจอกกังย้ำอีกแหละค่ะไปทวงหนาสร้างกรรมอีกนั่นแหละชาติหน้าก็เจอกันอีกท่านคดโกงกันไม่จบไม่สิ้นแล
อ่ะอ่ะ จะได้สบายใจตัดไปเลยดีกว่านี่ไม่งั้นเงินก็ไม่ได้กุ้มใจอีก
อ่า อ่า
ทีนี้กุมารจะไปเกิดทำยังไงได้
กุมารใช่ไหมท่านเอาบุญนั้นสิบวันนั่นแหละหนอ
สิบวันให้กุมารโอเคเปล่า
โอเคค่ะ
สิบวันให้กุมารโอเคตามนี้ ชื่อนามอาหารการกินเครื่องนุ่งห่มสรรพสัตว์ทั้งหลายมีอะไรบ้าง
ชื่อกุมารน่ะท่านเอ๋ยขันทองเลยนั่นแหละหนอเสื้อผ้าอะไรก็ได้พอแล้วแต่หนอมาให้หนูใส่แล
เป็นผู้ชายไปซื้อเสื้อผ้าเด็กชุดห้าขวบ
ไม่ได้หลวงตาหนูก็อยากได้ชุดดีๆใส่มากนะหลวงตา
ชุดอะไรชุดอะไร
ชุดหมีครับ
ชุดหมี
ชุดหมีค่ะ
เธอเป็นช่างเหรอ
ครับหลวงตา
อ่าชุดหมีชุดช่าง เธอชื่อเข็มทองแล้วกินอะไรบ้าง
ไม่ใช่เข็มทองมันลูกขันทอง
ขันทองอ๋อ
ขันทองค่ะ
อ่าขันทองกินอะไรบ้าง
กินครับหลวงตา
ว่าไป
กินง่ายๆอ่ะกินเบอร์เกอร์กับพิซซ่าก็พอแล้วครับหลวงตา
โอเค
น้ำอารมณ์มันยากหลวงตา
น้ำหนมเซเว่น
ครับ
อ้าวเสื้อผ้ามียัง
ชื่อหมีไงหลวงตา
อ่าชุดหมีชุดช่างอะค่ะ
จบแล้วปล่อยสัตว์
ปล่อยสัตว์ค่ะ
ไปครับหลวงตา
เอาอะไรเลย
ปล่อยทั้งเต่าทั้งสองตัวพอแล้วครับ
เต่าสองตัวค่ะ
อ่าเต่าสองตัวโอเคตามนี้ สังฆทานหนึ่งชุด
ได้ครับ
เธอจะไปบวชที่ไหน
ไปบวชที่สกอตแลนด์นะคะ
ไปบวชที่สกอตแลนด์ค่ะ
เขาจะกลับไปต่างประเทศบ้านเขาเธอก็ไป เกิดที่สกอตแลนด์ใช่ไหม เป็นคนอังกฤษเหรอไอ
ค่ะสามีเป็นคนอังกฤษค่ะ
อ่าไปอยู่แถวโน้นแหละ
ไม่เห็นอยากไปเลยหลวง
ไปเหอะไปเที่ยว
ไม่เห็นอยากไปเลยไม่มีน้ำคลองเล่นเหมือนอย่างนี้
โอ้มีน้ำทะเลเยอะ
ไม่อยากเล่นทะเลอยากเล่นน้ำคลอง
มีมีน้ำคลองอยู่แต่มันหนาวแหละ
ไม่เล่นหนามันหนาวหรอไม่เล่น
อ่าไป ไปใช้ชีวิตต่างประเทศดูก่อนละกันเผื่อไม่แน่เดี๋ยวเขาจะกลับมาก็ตามกลับมาก็แค่นี้
ไม่เห็นอยากไปเลยหลวงตา
เหรออ่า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 อธิษฐานให้เขาเกิดเมืองไทยแล้วกัน
ค่ะอธิษฐานให้เกิดเมืองไทย
ตามนี้ บ๊ายบาย
ครับ
โชคดีไปได้
มันครบแล้วเหรอหลวงตา
ขันทอง พอเขากลับไปปั๊บเขาก็ปฏิบัติให้เลยไง
ไม่ใช่หนูหมายว่าของของหนูครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
เสื้อผ้าก็ได้
เสื้อผ้า
แล้
แล้ว
ชุดหมีรองเท้า
วจะเอาอะไรอีกอะฮะ
ปล่อยสัตว์ก็ได้แล้วเอาอะไรอีกอ่ะ
ค่ะ
ไม่เอาแล้วแค่เช็คดู
อาหารดู
ไม่ได้กลัวไอ้นี้กลับไปนู่นแล้วมันไม่ได้ครบไงหลวงตา
อ่าซื้อ ซื้อของเล่นอะไรเขาสักชิ้นหนึ่งก็ได้เอาอะไรบอกไป
อะไรที่ชอบ
ทำได้เหรอครับ
อืม
อยากได้รถโบกินี่สักคันหนึ่งครับ
แลมโบกินี่ค่ะ
ลัมโบกินี่อ่าได้ได้ได้
อ่าอ่าใส่กล่องไว้เขาเลย
สีอะไร
แดง
สีแดงค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า มีขัน
เขาเรียกว่าซุปเปอร์คาร์รถรถรถหรูใช่ไหม
ขัน ขันด้วย
ครับ
ค่ะ
สองประตูหลวงตาเปิดประตูได้ด้วย
ให้หลวงพ่อทาน
รถแบบผู้ดีรถแบบไอ้เศรษฐีเขาใช้กันใช่ไหม
ใช่ครับคนมีกระตังนะครับ
อ่าตามนี้
เขาเรียกซุปเปอร์คาร์ใช่เปล่าวะ อย่างนี้ต้องไปหาตามห้าง
ไม่เคยนั่ง
เดี๋ยวขับมารับนะ
เดี๋ยวกลับมา
ไม่ต้อง
ขับมารับหลวงตาหลวงตาไม่ไปด้วยอ่ะ
แป๊บเดียวนะหลวงตา
รถซิ่ง
ไม่เอารถมันแรงเกินไปอันตราย
ไม่หรอก
มันต้องมีแต่วัยรุ่นไปนั่ง
มันมีอะไรที่ว่าเขาป้องกันให้เราหมดนิรภัยมีเพียบพร้อม
อ๋อรถมันแพงแต่ว่ามันปลอดภัยเหรอ
ใช่ครับ
เออเอาไม่เอาดีกว่า
ถุงนิรภัยมีหมดกระแทกกระทั้งกันเหล็กดีอย่างดีหลวงตา
เหรอ
ครับ
ไม่ตายแน่นอน
ไม่ตายแน่นอน
สาธุไม่เอา
รถอาจจะพังแต่คนไม่ตาย
อ่าไม่เอาไม่เอาตามนี้ไปได้ขันทองโชคดี
ครับหลวงตา
ลายต่อไป
มีขันนะคะหลวงพ่อ
หลวงตาหลวงตาก่อนนะคะ
ฮะ
ขันหนึ่งขัน
ขันทองใช่ไหมคะ
ขันหนึ่งขันแม่บอกว่ารับขันหนึ่งขันใช่ไหมคะ
จะเอาอะไรใช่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 ลืม
รับขันหนึ่งขันค่ะ
แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเป็นอะไร คือนานมาก
ท่านเทวดาเขาบอกว่ามีรับขันขันยังมีอิทธิพลอยู่หรือเปล่า
ท่านเอ๋ยกรรมนั่นเลยหนากรรมที่ทวงเงินกันกันแหละค่ะกรรมที่เป็นนี่หนายังไม่ผ่อนผันนั่นแน่
ยังไม่ผ่อนผัน ทีนี้เขาถามว่าเขาไปรับขันมาในอดีตขันยังมีดวงวิญญาณอยู่หรือเปล่า
ขันอะไรกันเล่าแน่
น่าจะเป็นเอ่อพระภูมิเจ้าที่หรืออะไรประมาณนี้ค่ะไม่แน่ใจ คือ
เจ้าที่ที่ไหนเล่า
ที่กำแพงเพชรค่ะ
ที่กำแพงเพชรค่ะ ขันเกี่ยวกับพระภูมิเจ้าที่ ขันอันนี้เหมือนรับ
เหมือนใช่เหมือนร่างทรงเขาทักแล้วก็รับขันมา
รับศพ
ร่างทรงให้มารับอ่า
รับขันห้านะ อันนี้จำไม่ได้แล้วอืม
รับขันห้ามาหนึ่งขันค่ะ
ดูแล้วแล้วท่านหนาไม่เห็นมีอะไรหรอกครับ
ไม่มี
ไม่มีก็ปัดไปเลยตามนี้จบ
อ่าโอเค ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
รายต่อไป
คุณแม่สุทินีค่ะ
You you have to read. โทษทีครับ
ชื่อนามสกุลเลยค่ะ